สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ I'm UMI Channel นะคะ วันนี้อูมิจะมาทำวิดีโอ พาทัวร์โต๊ะเขียนหนังสือของอูมินะคะ จะเป็นยังไง ไปดูกันเลยอ่านี่จะเป็นโต๊ะเขียนหนังสือของอูมินะคะ อูมิจะไม่ทำรีวิวส่วนตรงนี้นะคะ เพราะว่ามันจะทำให้วิดีโอยาวเกินไปนะคะ แล้วก็ตรงนั้นจะเป็นหมียักษ์นะคะ นี่แล้วก็จะวางอูมิจะวางกระเป๋านักเรียนไว้ตรงนั้น ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นที่วางของ คืออันนี้ก็จะเป็นพวกแบบฝึกหัดต่างๆ แล้วก็ส่วนตรงนี้จะเป็นที่ใส่กระป๋องใส่สี ใส่ปากกา ในนี้จะไม่มีดินสอค่ะ จะมีเฉพาะปากกา บริเวณนี้จะเป็นพวกไม้บรรทัด กรรไกร แล้วก็กาวที่ลบคำผิดนะคะ ส่วนตรงนี้จะเป็น Unistyle Fit ของอูมิ แล้วก็จะมีเป็นโคมไฟนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเก้าอี้ของอูมินะคะ ก็จะน่าจะรู้กันอยู่แล้ว แล้วก็บริเวณนี้ก็จะเป็นชั้นนะคะ เป็นลิ้นชัก อูมิก็จะใส่พวก ด็อกเตอร์กริป ที่เป็นทั้งปากกาแล้วดินสอใส่ไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีของพวกกระจุกกระจิก พวกปากกาเครื่องเขียน อันนี้ก็จะใส่พวกอุปกรณ์เครื่องเขียน อันนี้ปากกาสี อันนี้ก็ปากกาสีนะคะ อูมิเป็นคนที่ปากกาสีค่อนข้างเยอะ เพราะว่าชอบนะคะ ส่วนต่อไปเนี่ย
ตรงนี้จะเป็นพวกสมุดระบายสี คือปกติมันไม่ได้ระบายสีเยอะหรอกค่ะ แต่ว่าคือไอ้พวกนี้มันจะดูแบบเด็กๆหน่อยนะ แต่ว่าคือมีเป็นคนที่ชอบการ์ตูนญี่ปุ่นพวกนี้นะคะ ก็ไม่ได้สะสมอะไรมากหรอก แต่ว่าที่ประเทศไทยมันไม่ค่อยมีก็เลยชอบซื้อมาเก็บสะสมเอาไว้บ้างนะคะ อะไรอย่างนี้จริงๆจะมีสมุดวาดรูปอยู่ตรงนี้ด้วย แต่ว่าเอาลงไปข้างข้างล่างนะคะ ยังไม่ได้เอาขึ้นมาเก็บ
ตรงนี้ก็จะเป็นพวก Post-it ต่างๆของอุมินะคะ Post-it แล้วก็กระดาษโน้ตต่างๆ ซาริโอ แล้วก็มีพวกดิสนีย์บ้างอะไรอย่างนี้ ถ้าเกิดอยากให้ทำรีวิวแยกแบบว่าละเอียดสำหรับชั้นนี้นะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างมาได้เลยนะคะ เพราะจริงๆมิก็คิดว่ามันน่าสนใจอยู่ และตรงนี้ก็จะเป็น Smiggle นะคะ ช่วงนี้ก็ Smiggle มาแรงมากๆ อูมิก็เป็นคนชอบ Smiggle มา ก่อนจะคิดด้วยซ้ำนะคะ ก็เลย ค่อนข้างมีเยอะแล้วก็แบบว่าเวลาไปก็จะไปซื้อตลอดนะคะ ก็จะมีเยอะอยู่ อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะคะ อันนี้จะเป็นพวกสมุดกับสีอะไรอย่างนี้ แต่ถ้าอยากให้ทำ Smiggle เพิ่มอีกก็ได้เช่นกันนะคะ
วางกล้องดีกว่าเดี๋ยวกล้องสั่นถ้าเกิดวิดีโอนี้กล้องสั่นอย่างไรนะคะก็ต้องขออภัยด้วย ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นแบบ อุปกรณ์เครื่องเขียนต่างๆอันนี้ก็จะเป็นที่ใส่สีนะคะเดี๋ยวจะเปิดให้ ดูก็แล้วกันนะคะ ก็อันนี้อุยจะใช้ค่อนข้างบ่อยเลยล่ะเพราะว่ามันใส่อุปกรณ์ไว้เยอะนะคะ ก็จะเป็นแบบนั้นนะคะเป็นแบบนี้อันนี้จะเป็นพวก brush pen นะคะเดี๋ยวมีเขาทำวิดีโอแยกมันจะเป็นแบบพู่กันนะคะแล้วก็เป็นสีขี้ผึ้งนะคะไม่มันไม่เหมือนสีเทียนนะอันนี้ก็จะเป็นแพ็กเกจ ก็เป็น marker ต่างๆ
ส่วน ในนี้ก็จะมีแบบ ของต่างๆแบบ random นะคะแบบ ใส่กัน แบบบางอย่างที่ไม่รู้จะใส่ไหนก็ใส่ไว้เหมือนแบบเคสโทรศัพท์อะไรอย่างนี้ก็ ใส่มาในช่องนี้นะคะ
ก็จะมีเป็นพวก สมุดต่างๆก็จะมีเป็นสมุดอันนี้คือสมุดที่มีใช้ทำเป็นแบบว่าเวลาสอบนะคะก็จะเขียนแบบ เขียนเยอะๆหน่อยแต่ไม่เหมือนสมุดสอบนะอันนี้คือเขียนให้แบบว่าคือสมุดสอบเราก็จะแบบพอช่วยจำได้แล้วก็อ่านแต่ว่าอุยเนี่ยเป็นคนที่ชอบแบบเขียนแล้วก็เขียนใหม่เขียนใหม่จนมันแบบชินมือเวลาจะไปสอบนะคะก็จะใส่ในเล่มนี้นะ ต่อไป ก็จะเป็น planner เป็นอลิสนะคะ planner ก็เป็นอย่างนี้ แล้วก็จะมีโน้ตข้างหลัง ต่อไปก็จะเป็น to do list ของอุยนะคะมันก็จะเป็น สมุด แบบนี้ นะคะแล้วเราก็เช็คได้ว่าเราทำอะไรไปบ้างแล้ว ส่วนอันนี้ก็เป็นสมุดที่อุยเคยใช้เอาไว้ติวสอบนะคะตอนนี้มันจะหมดแล้วคือเขียนเยอะมากๆนะ แล้วก็อันนี้เป็นสมุด ที่แบบ inspiration นะคะแบบ อุยก็จะเขียนเกี่ยวกับแบบว่าไอดอลของอุมิแล้วก็แบบ ตัวละครอะไรอย่างเงี้ยที่อุมิชอบแล้วก็จะเขียนถึง นะคะอันนี้ก็จะเป็นสมุดมูจินะเรียบๆง่ายๆแล้วก็ข้างในจะเป็นอย่างนี้คือจริงๆซื้อมาเพราะว่ามันกระดาษมันเป็นแบบจุดนะคะอันนี้ก็เป็นโน้ตนะอย่าไปสนใจเลยอันนี้เป็น planner ปีที่แล้วนะคะก็เก็บเอาไว้ แล้วก็จะมีเป็น สมุดเซเลอร์มูนนะคะ ก็มีสมุดอันนี้ไม่รู้ว่ามันชื่ออะไรนะเป็นตัวของดิสนีย์ สมุดสมุดจะเยอะมากตรงนี้เนี่ยแล้วก็มีแบบนี้นะคะเป็นสมุดไม่มีเส้น มีคนสมุดเยอะจริงๆแล้วก็จะมีอันนี้ตัวนี้อีกแล้วมีช่วงหนึ่งชอบมากข้างในก็จะกระดาษแบบอลังการงานสร้าง ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นกล่องใส่ masking tape ของอุมินะคะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะคะคือตอนนี้เก็บไม่พอแล้วเพราะว่าอันนี้คือใส่ตรงบริเวณอื่นด้วยนะคะแต่ตอนนี้ก็ยังไม่พออยู่ดีก็ อันนี้ นี่ก็จะเป็นกล่อง My Color ของนะคะไม่ชอบ My Color มากกล่องก็จะทำเองก็อาจจะไม่ค่อยสวยมากนะแต่ว่าก็มันก็ชอบนะ
ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย สวัสดี อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ให้อุมิด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย